และพร้อมทีมงาน อ่า พร้อมทีมงานไปหมดเลยเนาะ พี่น้องไงมากอก ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเนาะบ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย อ่าเก็บเอาในตามขี้ดินขี้ดอนตอนหญ้า เนาะ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย โอ้โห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  มีอะไรมาหยอกเลย
อยากไปน้ำปลาปลาวะ ฮะเอ้า เอ้า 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 บ่รู้เอ้า วินเลย วิน เอ้า อยากไปน้ำปลาปลาบ่ ฮะเอ้า บ่อยู่น้ำแม่บ่จ้ะ อยู่น้ำแม่นะ ไปน้ำปลาปลาบ่ เออเป็นวัดพี่น้องเลย
เป็นวัดเนาะตันดัง
เลยตันลางเพเพมาแล้ววินวินวินเพิ่นกินฮอดลานเพิ่นวิน
วินเอ้ยวิน
เลยสบายดีเด้อแม่ตุ้ย
สบายด
เลยมาแต่ไสเด
ี มาแต่นอนเฮือนนะ
้ ขอบุญเพิ่น
หนาบ่ดึกบ่
อืมเฮ็ดโกสิใส่ลาบเนาะ อันนี้เหลือลาบซีนเพิ่นเอาอยู่
ว่าน้ำมักจำเจียวหรือเฮ็ดพักเวลาเนี่ยข่อย
ใส่เกลือมันจังบ่เผ็ดแห้ง ปับ
หนีไปลงมาเนี่ยพี่น้อง
เหนื่อยปับปับอยู่
อ๋อไม่ห้อย นี่พี่น้องเลย เจียวมะกอกบาบุญสารวัน ปาทิโตพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากอะ อยู่ใต้ต้นมะกอกเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาเอามะกอก ไปใส่แจว พี่ ลงมาเอา อยู่ หน้าหาใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาแต่พูนมาเอาอยู่ปลายนา กกมะกอกหล่น ตกลงห้วยพี่น้องเอ้ย อ่าโหเนาะ อ่าเกลือนดินเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ทงไฮทงหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขูสู่คน พบพ่อตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขูสู่คน บัวอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ยก็ยินดีเข้าสู่ช่องเด้อบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทงไฮทงหน้า ทายพี่ให้น้องเบิ่งเด้อยามเช้าๆตอนนี้ก็เริ่มประมาณ เจ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ลมห่วยห่วย บรรยากาศดีคักปันยังเด้อพี่น้อง เนาะ ซูมภาพไปไกลพี่น้องมันก่อน ทงไห้ทงนา อยู่หัวอยู่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแม่น้องนิว เพิ่นแต่งบาบุญมาเอามากอกน้ำมากอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มวยมากอกน้ำเนาะมากอกไงเนาะ อ่าอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยพี่เนาะ เพิ่นมาเอาอยู่ห้วยพี่ โตโตโต น้ำบกเบิดละพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยกันเนาะ พี่ มากอกล้น พี่น้องเอ้ย มาเก็บไปใส่เจียวมากอก เนาะ ใส่ตำบักหุ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย ตะปูตะปมเทิงผู้พี่น้องเอ้ย อ่า ก็เลยลงมาเอาเนาะ ตกฤดูแล้งก็สิประมาณนี้พี่น้องห้วยห้องคลองบึงก็แห้งแล้ง มีแต่หู้กบหู้เขียดหู้กระปูในห้วยในห้อง เนาะหู้หนูพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็ได้ ฮะก็ตอนเช้าอุ้ยโอ้ลงมาอีกแล้ว อืมเกือบถือขัวพี่น้องเอ้ยตกใจเบิด <laughs> เนาะ เป่าไปเป่ามากอกตกสิหัวซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮะก่อนเช้าๆก็สิเดินทางมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญสาละวันก็สิเดินทาง ไป เอ่อเซโปนเนาะพี่น้องเอ้ย และพร้อมทีมงาน อ่า พร้อมทีมงานไปหมดเลยเนาะ พี่น้องเอ้ยมากอก ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเนาะบ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย อ่าหาเก็บเอาในตามขี้ดินขี้ดอนตอนหญ้า หล่นลงมาเนาะนี่ พอได้ใส่จุใส่แจว แต่ว่าอยู่ในเมืองก็ไม่ได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ย ซื้อมะกอกนี่ก็ซื้อเนาะ อืม อันนี้เฮาธรรมศาสตร์เลย ธรรมศาสตร์ล้วนพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็สิเดินทางเด้อพี่น้องเด้อเดินทางเซโปนที่ไปหาครอบครัว น้องตุนเนาะที่ว่าน้อง อ่าชายเพิ่นแขวนเหรียญ อ่าพระองค์ท่านเนาะ รัชกาลที่ห้าพี่น้องเอ้ยบุญก็สิแวะเวียนเยี่ยมยามเนาะแล้วก็ไปส่ง อ่า ข้าวสารแล้วก็พร้อมเงินเนาะ เอฟ ซี เพิ่น อ่าฝั่งไทยเนาะพี่น้องก็ได้ติดตามรับชม และได้เห็นครอบครัวเพิ่นนั่น ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยคนก็อยากจดซอยเล็กน้อยเนาะผู้ละ ห้าพันบาทผู้เอ้ยบ่แม่นผู้ละห้าร้อยบาทเนาะแล้วก็ผู้พันบาทพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยซอยกัน ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ที่นกพี่น้องเอ้ยนกมานอนอยู่นี่ได้นี่ นี่งอยคอนนอนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อาจจะได้การรับชมติดตามกันต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเออบุญจิไปพบพ่อน้องเพิ่นหรือบ่ แล้วก็พบพ่อครอบครัวเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ก็ บ่แน่ใจได้พี่น้องเอ้ยเนาะบุญไปกับไปไปแบบซุ่มๆเนาะเบอร์โทรเพิ่นก็บ่มี อ่ามีแต่จะไปเยี่ยมยามอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นนั่นแหละ เนาะ อ๋อเก็บไปเก็บมาจะได้ธงหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ธงหิวหนึ่งบ่ได้นี่ อ๋อโธ่ ลงมาเก็บเอาพี่น้องเอ้ยเสียดาย เดี๋ยวก็ซื้อให้พี่น้องเอ้ยนี่มาสุก บีบเจี๊ยๆเนาะโอ้ยคักปัญญัง เนาะ ยามล่มมันก็ล่นมันสุกแล้วล่นพี่น้องเอ้ย บางเถื่อก็งัวมางัวกิน อันนี้งัวบ่ลงมาเนาะถ้างัวลงมาก็คือว่าเก็บน้ำบ่ทัน บ่ได้ซ้ำบ่ทันงัวพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็คูณต้นคูณ โอเคพี่น้องเอ้ย พอก่อนบัดนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวหลายเติบ เหลือทั้งๆก็เหลือบหลายพี่น้องอะเนาะ เหลือซ้ำกันกับบบุญเอาหน่อยแล้วประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เป็นสิเบิดเพิ่นละได้ปีหน้าบ่ได้จะได้กินเพิ่นบัดนี้เนาะ ปีนี้เบิดซ้ำนี้แล้วบัดนี้ อึ๊บ โอเค ไปพี่น้องเอ้ย ไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนบาดนี้ ไปหาหดผักหดหญ้า หาน้องวินเนอร์ก่อนตื่นแล้วบ่น้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ย เนี่ยเวลาเติบอยู่ โอ้ถ้าว่าซื้อ ถ้าว่าซื้อกะ ประมาณสิบพันกีบ เนาะ ประมาณสิบพันหรือว่าสามพันผู้ใดนี่ พี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้ก็เป็นตอนเป็นลีเป็นดักปลายามปลาลงโอ้ได้หลายเลยปีเนาะพี่น้องไอ้ปีเมื่อกี้นี่ ปลาหลายขนาด เนาะ เอาบุญขี่รถจักรลงมาพี่น้องไอ้บุย ลุยให้นาลงมาเลย ก็ใกล้พอสมควรได้พี่น้อง <laughs> อ่ามาอยู่เอามากอกอยู่ปลายนา เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปหาเกิดไปไกลๆก่อนยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากชม บรรยากาศตรงไร่ตรงหน้ามันนอกมันนาพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นว่าอยู่ทางต่างประเทศน่ะบ่มีเลยว่าซั่นบาบุญสารวันเอ้ยว่าซั่นเนาะ มีเวลาก็ถ่ายบรรยากาศตรงไร่ตรงนา อ่างัวควายออกยามหากินหญ้ากินหยังกินโยเนาะ ถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่ว่าซั่นเด้อเนาะ เอฟ ซี ทางต่างประเทศเพิ่นว่า อยากเห็นเนาะบรรยากาศ ในครอบครัวบาบุญสารวันแบบบ้านๆแบบธรรมชาติเนาะอยู่แบบพอเพียงเพิ่นว่าเนาะโดยจังได้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เด้อที่ว่า ติดตามเนาะบาบุญสารวันตลอดมา แล้วก็เบิ่งคลิปกับบ่ข้ามโฆษณาเพิ่นว่าเนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยไปซะพี่น้องเอ้ยไปหาเกิดไปไกลๆก่อนเนาะจักหน่อยพี่น้องเนาะโดย กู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 อ่ะตัดภาพมามันนี่ก็มันเกลือไก่พี่น้องเอ้ย อ่า เหลือแต่ไก่เมนูอ่อน กับไก่ผูตัวหนึ่ง ที่เหลือเพิ่นไปใช้เด้พี่น้องไปหากินแล้วบ่ ว่ามื้อนี้มาบุญเกลือสวยได้พี่น้องเอ้ยปกติ หกโมงเช้าเนาะบุญมาเกลือ อันนี้สวยแล้วซะนี่เนาะ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย กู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  เอาแต่ไก่น้อยพี่น้องเอ้ยไก่ใหญ่ไปหมดแล้วหากินหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าโธ่ นี่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทาง อ่านี่ก่อนเนาะลักขั้วลักแค พี่น้องเอ้ย อ่าทางบาบุญเนาะได้สั่งมา หกสิบลักพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาเฮ็ดหัว อ้อมเฮือนเนาะ อ้อมเฮือนฟูเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สิมาอ้อมเฮือน พี่น้องเอ้ย แล้วก็บุญสิสั่ง ตะนางมาเนาะ สั่งตะนางมา พอได้อ้อมเฮือนอ้อมซานเนาะรักครัวนี่ก็เป็นทั้งอายฮักเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สดซัวทั้งครอบครัวบ่บุญเนาะ อ่า พอได้อ้อมเฮือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะทั้งอายเพิ่นก็สดซัวบ่บุญมาตลอดเนาะ โอ้ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องทั้งอายบ่บุญอยู่ทั้ง อ่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ฝากมาแล้วตอนนี้ก็ฟังเรียบร้อยได้อายเด้อเนาะ ฟังหัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ <laughs> น้องกบก็ อ่า บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาออกหมดแล้วน้องกบก็มันแห้งแล้งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีน้ำมีใน พี่น้องเอ้ย <laughs> ฟังออมมาเลยเนาะกวมห้องน้ำเลยพี่น้องคือว่ากว้างเติบเนาะ โดย เอาตะนางมาอ้อมพี่น้องเอ้ยเอาตะนางก่อน ใส่กำแพงเนี่ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องใช้งบประมาณหลายเนาะ เราคุณก็เลยเอาตะนางก่อน พอได้บ่ให้งัวให้แบ้เข้า อยู่ใน อ่าเฮือนเนาะมันขี่ใส่แล้วมันสกปรกพี่น้องมันเปื้อนเนาะ โอ้ ดอกม่วงกำลัง เป็นได้นี่พี่น้องเอ้ยผู้เนาะย้อนตำอะไรนี่ กกนี่คือว่าเป็นดกปีที่แล้วกับพี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี่ โอ้ บรร อ่าบอนนั่งบอนเช้าใต้ต้น หัวม่วง อันนี้ก็เป็นเฮือนเนาะยังทันทาสีพี่น้องเลยเนาะ ยังพอทาสีอยู่ อ่าเราวนมาจากแต่งเสาข้างๆนี่พี่น้องเนาะเสริมเสา เสริมเสาข้างๆนี่เนาะ แล้วก็แต่งเสาเล็กหน่อยจังสิทาสี พี่น้องเลย อ่าได้ซ้ำนี้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> บุญกะนอนน้ำพักน้ำแรงมาบุญเนาะเฮ็ดเวียกเป็นเซลแมนตะกี้เก็บหาเก็บซิป ปีหนึ่งคอยทยอยเฮ็ดเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า นี่แหละโอ้ไกลมาแล้วพี่น้องมันมาแต่ หากินได้นี่สองแม่ผู้ไปแล้วผู้ <laughs> อ่า เลย นี่แหละพี่น้องก็จะคู่คู่โคกตาเนี่ยจักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮือนยังบ่แล้วคักพี่น้องเอ้ย กะมันโคกโคกตาจังได้กะขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องหลายเด้อ เอฟ ซี เบิร์สคูสุกคนเนาะ บาดเปิ้นมาอุ่นมาอยู่อ้อม ตารางเรียบร้อยเบิดก็สิ่งอนามัยเนาะปัดกวาดให้มันแป้นพี่น้องเอ้ยจังคอยปลูกเนาะ ต้นไม้ใส่พี่น้องข้างๆนี่แหละ เลย พี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อหา อ่า น้องวินเนอร์ก่อนหกพัดหก พักโคตรหญ้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะโดย <laughs> ไก่ก็มาเลย ญาติกันญาติกันพี่น้องเอ้ย อืม นี่แหละแต่ละมื้อละเว้นกับพี่น้องเอ้ยพอได้ อ่า มีกิจกรรมเฮ็ดยามมื้อเช้าเนาะเกือเป็ดไก่หดผักหดหญ้า อยู่ใน อ่าในครอบในครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปซะพี่น้องเอ้ยไปหาน้องวินเนอร์ไป <laughs> โดย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงพ่อเนี่ยพาพ่อแหละ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยวินเนอร์เอ้ย พ่อมาแต่เอามากอกพ่อมาแต่เกลือไก่ อุ้ยอุ้ย ใหญ่ไว้ลูกเด้อมาเกลือไก่น้ำพ่อเด้อ ฮะยินปะเฮ้ยสะอื้นนะยินเสียงพ่อมาลูกปะ มาลูกปะ เฮ้ยวินเนอร์เอ้ย เด้อ บ่อยากไปน้ำพ่อหรือบ่ มื้อนี้พ่อจะไปเฮ็ดเวียกไกลเด้อลูกเด้อ อยู่น้ำแม่ถ่าเด้อลูกเด้อ โดยนอนอยู่น้ำแม่ถ่าเด้อ มื้ออื่นพ่อก็มา พ่อไปนอนคืนเดียวหนึ่งเด้อ เห็นปะ อยู่น้ำแม่ถ่าลูกเด้อโอเค โอเคแม่เนอโอเคเพิ่นจากไปแล้วพี่น้องอยากลุกละ ดิ้นดาวๆอยู่ มาลูกปะ สบายดีป่าลุง สวัสดีและสวัสดีครับป่าลุงครับ วินเนอร์ตื่นแล้วเด้อครับเด้อ โดย วินเนอร์ตื่นแล้วเด้อสบายดีเด้อป่าลุงวัดสุขุสุคนเด้อ ขอบคุณขอบคุณ ป่าลุงที่ให้การติดตามและรับชม ติดตามน้องวินเนอร์ฮักแพงน้องวินเนอร์ขอขอบคุณขอบคุณป่าลุงหลายๆเด้อ นะ เฮ้ <laughs> บ่ลูกบ่ บ่ลูกบ่ ว่า นะ เฮ้ ว่าฟู เฮ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ ปุ๊บปั๊บนอนถ่าลูกได้พอไปตำแจวมะกอกก่อนนะ พอไปตำแจวมะกอกก่อนนะลูกเด้อ นอนถ่าเด้อลูกเด้อ อืมจังเลยพี่น้องเอ้ย แก้มกันนะ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งตำแจวมะกอกก่อนไว้ทาแม่ตุ้ย มื้อนี้แม่ตุ้ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเขาเขาไปนอนบ้านเมื่อคืนนี่กันเนาะ ไปนอนนำอ่าร้านเพิ่นนั่นแหละที่ว่าเพิ่นบ่สบายเนาะเป็น อ่าป่วยหรือว่าเพิ่นเป็น อ่า อ่าเป็นไข้อะไรพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปนอนนำร้านเพิ่นอยู่บ้านกับแม่น้องนิวเนาะไปนำกันเด้ออ่าน้องวินเนอร์กับแม่อินพ่อบุญนอนนา ทาแม่ตุ้ยเนาะ โอ้ย <laughs> ไปตามแจก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ มีอะไรมาหยอกเลย
อยากไปน้ำปลาปลาปะ ฮะเอ้า
<laughs>
เอ้า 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 บ่รู้เอ้า วินเลย วิน เอ้า อยากไปน้ำปลาปลาบ่ ฮะเอ้า บ่อยู่น้ำแม่บ่จ้ะ อยู่น้ำแม่นะ ไปน้ำปลาปลาบ่ เออเป็นวัดพี่น้องเลย
เป็นวัดเนาะตันดัง
เลยตันลัง
ว่าลูกว่า
เฮ้ เฮ้ยตึม
ตึมตายเด้อ
เลย
สบายด
สบายดีีนะ เฮ้ย เฮ้ย หาหน่อยเด้อ
เอาเสร็จกินก่อนเด้อ
ด้วยค่ะ
<laughs>
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เลย <laughs> วินสิไปน้ำปลาปลาบ่ บ่ วินสิอยู่น้ำแม่บ่ลูกบ่ อยู่น้ำไผ วินสิไปน้ำปลาปลาบ่ ไปจับกล้องให้ปลาปลาบ่ เฮ้ย
เฮ้ยมือกล้องให้พอวะลูก
เฮ้ย ญาติกันได้กับลุงจันนี่เนอะ ญาติกันได้กับลุงจันนี่เนอะ จ้ะ แม่นำ จ้ะ ใช้ตุ้ยเขาดิลูก
เด้อ <laughs>
ใช้ตุ้ยดิ อะตุ้ยเขาดิอ่ะนะให้ไปลุงมาเลย ไปลุงเลยเอ้าเอ้าป้าผู้ยืน
ยืนดูบ่เลย
ดีดดึงดึง คนรอบ่ บอกป้าลุงมาวินรอบ่ เออ เฮ้ยเฮ้ย
เต็มหน้าจอเลย
เฮ้ย ตุ๊กติ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก ต๊ะ ต๊ะ
<laughs> หัว
โอ้คนตะลังเลยคนตะลังเลย หัวคือผู้ใหญ่แท้เลย
เออ
โอ้ เอ้า จะอึกน้ำ
หัวคือผู้ใหญ่แท้ลูก
จะอึกน้ำ อึกอึกอึกว่า อึกอึกอึก เอ้า เอ้า อืมอืม อ๋อ
นอนถ่าลูกเด้อพอไปกินกันลูกเด้อ
มาเนี่ยมาเนี่ย เลย
เด้อพี่น้องเอ้ย
พี่พี่น้องเอ้ยมันยังลูกกลัวอยู่บ้านนี่
ตอน
ลองดูสีมือพ่อบุญนี่
<laughs> ผักจากสวน มะกอกจากปลายนา หมักแตงซื้อเอาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เป็นนัว
ลูกเอ้ยลูกลูกให้
อ๋อผู้ มาเลย
เฮ็ดกิน
ให้เจ้าลูกแดง
ทั้งนั้นกะ
เฮ็ดกินถ่าไม่เท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยพี่
เท่ากำลังมาผู้มาแล้วผู้พี่
มาเลยพี่น้องเลย
อืมลูกเอ้ย
น้องเอ้ย
อ้าวพี่พี่มาแล้ววินวินวินเพิ่นกินฮอดหลานเพิ่นวิน
เอ้ย วินเอ้ยวิน
เอ้ยเลยสบายดีเด้อแม่ตุ้ย
สบายด
เลยมาแต่ไสเด
ี มาแต่นอนเฮือนดาน
้ อ่านเพิ่นเมื่อนอนบ้านหลานน้อยเพิ่น
อืม
น่าวิน
อืม
อ่าเป็นอะไร
ไอ้แน่
โดย
อืม
ผู้ลูกเคยยังเฮ็ดกินถ่าไม่เท่าอยู่
เออ
วันนี้น่าจะได้กินฝีมือลูกเคยเนาะ แมงนิ้วหุงเข่าวพี่น้องคอนกุ้มอยู่
ได้
อืม
เด้อบัด
บ่แม่นเฮ็ดหยังหลายเลยพี่น้องเอ้ยตำเจียวมะกอก
ตำแจ่ว
ไปไป
<laughs>
ตำเจียวมะกอกขาพี่ตุ้ย
ไปไป
อืมตอนใส่พริกหลายโพดเฮ้ย
ฮะ
เออบอกพ่อเลยลูกเด้อบอกแค่แค่
ใส่พริกหลายโพด
เราอยู่
บอกแค่เขาเลย
ป้
เอาตำเจียว
ลูกเด้อ
า
เนาะ
แจ่วก็แม่นอยู่
ไหน เอาพังเลยพ่อบอกบอกแค่เด้อ
วันนี้ได้ไม่เท่าเจ้าสิบ่กินน้ำ โพดโพ
อ้าวกินหมูกินก็ต้องกินนะลูกเคยเฮ็ดให้
บอกแค่เด้อเจ้าไปบุญเจ้าซื้อขนมมาให้วินบ่
ปลาแดกจะได้ไหม
เจ้าว่าให้วินเด้อว่าลูกบ่
ปลาแดกเป็นยังบ่
ใช่ปลาแดกบ่ตำแจ่วมะกอก เป็นอยู่บ่นี่น่ะ
เป็น <laughs> เอาก็ต้องใส่
<laughs>
น้ำหรือว่าปลาแดกนิดนึงให้มันหอม
มันยัง ปลาแดกกับบัดเฮาใส่ถั่วพุ่นน่ะจังตักใส่ข้างมันเอา
อ๋อใส่น้ำหนึ่ง
นั่นแหละแต่เจ้าเอาสู่เจ้าเอา
คอยเฮ็ดให้กินได้
โอเคโอเค โอเคสิขายของอยู่บ่เนาะ เป็นยังไง
ยินเด้
อื้อหือ
ยินเด้อเด้
กินคือปลาแดกเลย
กลัวปลาแดกอีก
ยินเด้อแม่ ยินเด้อเด้
ยังบัด ซอยบักบัวใส่
เด้อ
เลย
เอ้ย
บัวก็ใส่แบบบ่ได้ปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
สูตรเพิ่น สูตรพอบุญเพิ่น
หาบ่ลูกบ่
อืมให้กลัวสิใส่ลาบเนาะ <laughs> อันนี้แหละลาบซีนเพิ่นเอาอยู่
พอนำมักตำแจ่วหรือเฮ็ดผักหลายๆได้ข่อยน่ะมันหอม
เลย
ชั่วบาดนี้
เพลงเลย เพลงเลย
อึบ
เพลงเลย
ใส่แล้วบ่เป็นนัวเกลือ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ที่จริงมันนั่น คันคือสูตรข่อยนี่บ่ใส่น้ำปลา ใส่เกลือมันจังบ่เผ็ดแห้ง
สูตรจากกดขวานคือกัน
สีสันที่ออกมาเนี่ยเด้เป็นตากินอยู่บ่เนาะมื้อนี้
รับรอง
ขายบ่ออก
มื้อหน้าห่วยคอยเฮ็ด
ตุ้ยแล้วกั้นใจทายทางนั้น
รับรองไม่ตุ้ยติดใจ อืมนะคืนไว้นอนบ่เมื่อคืนเนาะ คืนไว้นอนบ่ไม่ตุ้ย
หาวนัวได้ติ
ที่มา
บ้าติ
อืมแบบนี้แจ่วมะกอกเกิน แซ่บ หางยังแซ่บมะกอกเลยพี่น้อง นี่
อืมเค็มเด้
พี่น้อง บีบลงมาเลย
ย่อยปับ
บีบลงมาเลยพี่น้อง
ย่อยปับปับอยู่
บีบลง
ใช่อันเดียวน่ะ
เอาใส่อีก โอ้โห โอ้ย
ข้าวหมองมัน
<laughs>
มันเห็นเพื่อนมันยัก
เออ อืม แจ่วมะกอกตัวนี้พี่น้องเลย อืม
เดี๋ยวเอาออกมาเอาออกมาเบิ่งดู
ลองดูเนาะ
เป็นตาอยู่บ่ข้าวครัวมื้อแรกกันเนาะ
เมื่อคือว่ามือหนาป้ายให้มันขาดเนาะ ลูกว่าดูบ่ ไอ้บัวสิไปเรื่องป้าอื่นเลย ไอ้บัวสิต้องเทศป้าได้
อืม
ไอ้บัวสิไปงานแง่มั่ง
กอดกอดพี่น้องเลย
นั่งนั่งนั่ง
มีตู้เย็นบาง
อืม
บ่ ไอ้นี่เที่ยวนะดูเนาะเออเออ
หอมไม่หุย นี่พี่น้องเอ้ย เจียวมะกอกบาบุญสารวัน
เออนี่เจ้านะดูบ่
อันนี้ขึ้นว่าเจียวมะกอกพี่น้องเอ้ย
ซิมด้วย เจ้าบ่ซิมเจ้าเฮ็ดกินบ่ซิมบ่จักแล้ว
ดูบ่
เผ็ด
อืมแซ่บ เอาเจียวกับเพชรแล้วเนาะจางห่อแท้ ชิมลายแล้วก็ ฟ้ามักแตง แล้วก็ อู้สีแดงมันมีหนึ่งพักเนาะ
โดย
พักข้างมันมีเนาะพักตัวหนึ่งเนาะ
โดย
มันต้องผักกาดชอบเนาะ
โดย
เมื่อหน้าก่อนพี่น้องเลย มันนี้กินหมักแตงกับเจียวมะกอกก่อนเนาะ
โดย
โดย
แมวนิ้วยังสีขัวหมูอยู่
อ๋อชิ้นหมูป่ะพอดีแล้วสาพี่น้องเลยเนาะให้ทั้งแม่น้องนิ้ว
โดย
อ่าหัวชิ้นหมู อ่าโอเคจ้ะพี่น้องเลยเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาทดลองเฮ็ดเจียวมะกอกวันนี้พี่น้องหน้าตาน่ากินบ่ คือสิเผ็ดเนาะพี่น้องเอ้ยเอาพี่มาให้แม่ตุ้ยบ้างก่อน แม่ตุ้ย
ชิมดูแจ่มกอกลูกเคยนะ
เจียวกอก
คือบอกมากระแทบมาโดด
อืม
อ๋อ
อืมหัว
นะเปรี้ยวปากมันได้แตกแล้ว
น้ำลายแตกเพิ่นพี่น้องเลย
เห็นป่ะหน้าหน้าหน้าตาน่ากินป่ะ
<laughs> ต้องขี้แซ่บแท้ เออ
อ่า
ต้องขี้แซ่บแท้อันนี้
เจียวกอกอยู่ปลายหน้าเฮาผู้
ลงไปเอากบเอาลงไปเอากุ้งมาให้โดดมันนี่ขี้จ้ำ
อืม
อ่านพี่น้องเลย
จ้ำกุ้งบ่ได้ก้อยมันนี่ขี้จ้ำ
อืม
นะเออ
ขอพิจารณาแท้พี่น้องไม่ตุ้ยเนาะ
นาวินนะจ้ำจ้ำกุ้งติดปึ้งปึ้งปึ้งเนาะดิเนาะ
อ๋อ บ่
กินบ่ดุ
โอเคใช่เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปไปพักเข่าก่อนเห็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนขึ้นเนื้อ ให้ทั้งแม่ตุ้ยแล้วก็ครอบครัวกินพี่น้องเอ้ยก็คือ
เอ้ เอ้
โดย
เจียวมะกอกเนาะ
เอ้ เอ้
แล้วก็มีชิ้นหมูอยู่พี่น้องสิขัวชิ้นหมูกินเนาะ อ่าจังไดกะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้
อืมอืม
อ่าบอกแม่ตุ้ยเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
อืม
มื้อนี้ลูกสิขึ้นเซโปนเด้อ
อ่าน ไปแล้วอ่านไปหาแจกหาจ่ายบ่ไปช่วยไปช่วยเพิ่นเนาะ
ไปนอนหนึ่งคืนเด้อ โดยหาแจกหาจ่ายไปชดไปช่วยเพื่อนเนาะ
อ่านเบิ่ง
พอดีมีทางเอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาอยากให้ไปเป็นสะพานบุญให้
อ่าทั่วมันถึงเพิ่นนั่นแหละลูกเอ้ย
ก็เลยสิขึ้น โดย แล้วก็ ฝากแม่ตุ้ยเนาะกับแม่อินเนาะเบิ่ง
อืม อืม
ซึ่งกันและกันพี่น้องกันเนาะถ้าบุญ
มึง อันวินเนอร์ถา
วินเนอร์ท้าเนาะ
แม่น้องนิ้วน่ะมันนี่น่ะสิเข้าบ้าน
น่าจะนอน
อัน
อืม
งาน
มีเขาเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดมักพริกต้น
มีรายการแล้วจะคอยบาท
โอ
มักพริกเข้ามาอีก
้
อ่
เฮือนแม่มีเฮือน
เฮ็ด
า
แม่หมอตุ้มเย่
เอ้า
นะบอกแล้ว
โอ
มีแผนกอีกแล้วแม่น้องนิ
้
เออ
วพี่น้องเอ้ยซินีน้องวินเนอร์อีกแล้ว
ให้แม่ แม่ตู้เอาเอาวินเนอร์น้องนิ้วก็ไปแล้วแต่เช้าหุ่น
<laughs> เลย
โดย
วันเสาร์มื้อนี้เนาะเพิ่นบ่ได้
อืม
โดย
ลงเฮียนน้องนิวก็ได้
เออ
เออ
อยู่ในแม่ตุ้ยถ่าเลยเด้อ
โดย
โอเค เด้ออยู่ในตุ้ยถ่าเด้อ
<laughs>
ยิ้ม ไปลูกว่ะอยู่ในตุ้ยถ่าเด้อ
หัว ยิ้มไปเปื่อยเลยบัดอันนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ อยู่ในแม่เด้อ้
ใหญ่แล ววินเนอร์ก็ได้
พอไปให้กับข้าวกับน้ำให้แม่ตุ้ยกินก่อนเด้อ
เว้าอย่างนี้หัวเปื่อยๆเลยอ่า
เอ้ ยหัวอะไรพี่น้องเลยฮะ
<laughs> อ้าวว่าโดยเพิ่นว่ะ
เฮ้ย พอจะไปเซโปนเด้อมันนี่เด้อลูกเด้อนอนคืนหนึ่งเด้อแต่พอจังสิลงมาเด้อ
สบายดีไหมลูก เอ้าโอ้ขนาดอยู่ที่นี่
พี่น้องเอ้ยเอาซะพี่น้องเอ้ยก็วุ่นกันสิได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกะสิไปหา
ได้จ้ะ
อ่าหดผักหดหญ้าตืมเนาะเฮ็ดข้าวกับน้ำแล้วแล้วก็
ได้ ได้จ้ะ
หาเตรียมตัวได้บ่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปหา
อืม
โดย
มื้อนี้น่าจะไปทั้งกับเบาเบาเสียงเนาะ อ่าทั้งลุงจันทร์นี่ไปกับเบาบุญบันป่า
ได้จ้ะ ได้ได้
พี่น้องไอ้คันละสองคนเนาะ อ่าจะได้กะไปพบไปพ้อกันอยู่ทาง
ได้ บอกแม่ซื้อหอยเดือมาให้มีตุ้ยเด้อ
หัวเดือบ่
ไปกินหอยเรือเพิ่นน่ะ
ซื้อหอยเดือมาให้มีตุ้ยเด้อยังอยากก้อยหอยเดือเด้
อืม โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยกะจังไดกะสิได้เบิ่ง
อ อืม
บัดขามาสิเบิ่งให้เด้อ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยกะพุ่นแหละไปพบพ้อกันอยู่เซโปน
อืม
อ้าวผู้
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝากขอให้พี่น้อง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ติดตามนะฮะชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานซุมเฮาหน่อยเด้อพ่อมาบุญสารวันเนาะ ไปติดตามว่าครอบครัวน้องที่น้องตุนเนาะ
โดย
อ่ะ
น้องตุนพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นห้อยเหรียญ อ่าบาทแต่ข้าวก่อนกี้เนาะ ว่าจะเป็นเหรียญบาทหยังนั่นรัชกาลเท่าไรนั่นทองฟังไทยไปหาไปชมกันรอหาแท้หรือบ่พี่น้องเอ๋ยเนาะจังได๋ก็พ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมเนาะพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปในครอบในครัว กับข้าวกับน้ำแจ่วมะกอกพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า
เตรียมถ่าแล้วทางนั้นพี่น้องเลยเตรียมถ่าแล้ว
ไปซะพี่น้องเอ๋ย ฮะ เตรียมท่าแล้วบ่
เตรียมถ่าสบายดีแล้วทางนั้น
สบายดีเนาะโดยฮะไปก่อนพี่น้องเอ้ยพอๆคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่า
โดย
สบายดีและสวัสดี
สบายดี
โด
เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวัสดีเด้
ยสบายดีเด้อสบายดีเด้อวินเนอร์อ่
อป้าดุงเอ้ยสบายดี น่า
สบายดี
า
สบายดีโด
โดยสบายดีเด้
ยพี่น้องเอ้ย
อเนาะ
อืม
โดย